ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เอากินกาแฟจะข้าวก่อนเด้อท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 8 เมษายน 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เขามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะ เขามาแล้วว่าในกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ออกไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนเด้อจ้าเด้อจังเข้ามารับชมแนวทางเนาะจ้าเนาะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจะบ่เห็นแอดมินทุกคลิปเด้อจ้าเด้อจะเห็นเป็นบางคลิปเท่านั้นทั้งๆที่แอดมินหน่อยลงคลิปซุมื้อบางท่าน คุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าบ่เห็นเนาะจ้าเนาะเพราะว่า กดติดตามไว้แล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดทุกคลิปไว้ด้วยจะได้เห็นทุกคลิปเด้อจ้าเด้อแล้วก็เบิ่งย้อนหลังได้พร้อมเนาะจ้าเนาะ คุณแม่บางท่านโทรเข้ามาว่าแอดมินบ่ลงคลิป แอดมินลงคลิปให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อลงคลิปให้ทุกวันเลยแต่คุณแม่ ไม่ได้กดแจ้งเตือนไว้ก็เลยไม่เห็น กดติดตามไปแล้วจะเห็นแค่เป็นบางคลิปเท่านั้นเด้อจ้าเด้อเอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แตกปังปังมาก ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะสำหรับคนใดที่เขามาพบมาพ้อกันแล้วอย่าลืม กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เลยเข้ามาถึกหม่องแล้วเด้อท่านผู้ชมค่ะชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย ห้ามกดผ่านเลยนะคะห้ามกดผ่าน ต้องดูเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เด่น 2 และ 3 วิ่งรูด 3 มาตามนัดเหมือนเดิม เข้าไปที่ 24 เลขในตารางและ 36 ใน 6 ชุดเด่น 96 ใน 6 ชุดเด่นเน้นเจาะแตกเด้อจ้าเด้อสำหรับ 6 ชุดเด่นมื้อวานนี้แอดมินได้บอกไว้ในคลิปอยู่เนาะจ้ะเนาะถ้ามือใดที่แอดมินเจาะเข้ามือต่อมากะอย่าเผลออย่าพลาด 6 ชุดเด่นที่แอดมินเจาะเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อจ้าเด้อสำหรับ เลขในตาราง 15 คู่ เอาสำหรับมื้อวานนี้3ตัวแตกนำเนาะจ้ะเนาะ3ตัวแตก096 เลขในตารางเด้อจ้าเด้อแล้วก็ อยู่ใน20คู่ที่แอดมินจับให้ นำเด้อจ้าเด้อ3ตัว20คู่ ถ้าเลขในตารางมา มีให้เห็นแน่นอน1คู่ ได้กันบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ไปแตกรอบ VIP 3ตัวแตกรอบ VIP เป็นเสกโลโซเท่านั้นเด้อจ้าเด้อจังสิได้3ตัวแตกเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเลขตารางนี้แอดมินบอกทุกคลิปบอกท่านผู้ชมทุกท่าน ได้แล้วคือหยุดเนาะจ้าเนาะได้แล้วคือหยุดหลายท่านก็หยุดเชื่อแอดมินอยู่หลายท่านก็บ่หยุด หลายท่านที่ว่าบ่หยุดคือว่าเพิ่นมีทุนหลายเด้อจ้าเด้อทุนของเพิ่นหลายอยู่แล้ว เพิ่นถึงไปต่อได้ แต่ทางที่ดีก็คือทางลาดยางเด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดบ่ต้องเสียดายบ่ต้องเสียใจเนาะจ้ะเนาะ มื้อใหม่มาเฮากะค่อยไปเล่นต่อเอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วว่าแนวทางตัวเลขหลายโตเนาะจ้ะเนาะหลายโต สิซื้อจังใด ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเลขฮานอย ตารางที่แอดมินวางให้นี่เด้อจ้าเด้อรวม3รอบในตารางเดียวกันเน้นพิเศษปกติและ VIP พิเศษปกติและ VIP เด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเน้นทั้ง3รอบแต่ว่าถ้าแนวทางใน เลขตารางนั้นเขาแล้ว รอบแรกก็คือรอบพิเศษเนาะถ้า แนวทางเลขออกส้นปังรอบพิเศษ ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อได้แล้วคือหยุด จะมารอบปกติกระสร้างหรือว่า VIP กระสร้าง บ่ต้องเสียดายเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าถ้าอยากไปต่อนั่นก็บ่ว่ากันอันนั้นก็คือแล้วแต่บุคคลแต่ละท่านเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ทุนในกระเป๋าของท่านบอกง่ายๆเนาะจ้ะเนาะถ้าทุนในกระเป๋าของท่านเยอะ ก็ไปต่อได้ ถ้าแนวทางเลขมารอบแรกแล้ว ก็มีโอกาสมาได้อีกเนาะจ้ะเนาะอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ มา บ่แม่นว่าแต่เมื่อวานเนาะท่านผู้ชมก็มีหลายครั้งที่เข้า2รอบ3รอบ2คู่3คู่เนาะจ้ะเนาะ บ่เกี่ยวกับรอบเฉพาะกิจเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าแนวทางเลขตารางนี้หลายคนหลายท่านที่นำไปเป็นแนวทางหวยหุ้นต่างๆได้ เด้อจ้าเด้อแล้วก็รอบเฉพาะกิจบางท่านเขาก็เล่นเพราะว่าเขาเคยเล่นนะจ๊ะเนาะเลขในตารางนี้เข้าได้ทุกหวย เลย แม้กระทั่งลาวนะจ๊ะเนาะโอ้เมื่อวานนี้กะลาว กระแตกนะจ๊ะเนาะลาวกระแตกฮานอยแตกลาวแตก ได้ กันหลายอยู่เด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ได้กันหลายเมื่อวานนี้ รอบพิเศษแตกบนล่างนะจ๊ะเนาะได้ ท่านผู้ชม ก่อนจะลงทุนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับแนวทางเลขฮานอยนี่เมื่อวานนี้ บ่มารอบพิเศษเพราะว่าแนวทางเลขตารางนี้เนาะจ้ะเนาะมันจะสลับ เปลี่ยนรอบมานะคะมันจะไม่ได้เข้ารอบพิเศษทุกวันเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชม เติมกระสุนไว้ฮอดรอบ VIP เด้อจ้าเด้อเติมกระสุนไว้ฮอดรอบ VIP สิให้บอกคักปานนั้นบ่ท่านผู้ชม บ่แม่นว่าแนวทางตัวเลขบ่เข้ารอบพิเศษแล้วใจออกถอยบ่แม่นเด้อจ้าเด้อ ให้เติมกระสุนไว้ เพื่อไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อว่ารอบพิเศษบ่เข้าเฮาต้องตามไปรอบปกติเด้ท่านผู้ชมเราก็ต้องทบเอาทุนคืนรอบแรกด้วยนะคะที่เราเล่นเสียไป ถ้าเข้ารอบพิเศษ เฮาก็จะได้ทุนรอบแรกคืนนำ ถ้า ปกติบ่มาก็ต้องตามไปฮอด VIP เด้อท่านผู้ชม ต้องตามนะคะถ้าบ่ตามคือเสียเด้อจ้ะเด้อถ้า VIP มา เฮาก็จะได้ทุนคืนเนาะจ้ะเนาะก็สิบ่เสียหลายก็สิได้ทุนคืนบวกลบคูณหารเอาเด้อจ้ะเด้อว่าจะลงซำใดจังสิได้กำไรจะลงซำใดจังสิได้ทุนคืนนำ รอบแรกอย่าเพิ่งไปหลายเด้อจ้ะเด้อรอบแรก5บาทรอบที่2คือต้อง10บาทนะคะรอบที่3ก็ต้องใส่ให้เอา ทุนคืนด้วยเด้อจ้ะเด้อ ถ้า มือใด VIP บ่มาตามไปฮอด VIP วันนั้นคือหลุดคือต้องเสียนะคะวันนั้นคือหลุดคือต้องเสีย แต่ว่าเลขตารางนี่ จะไม่ค่อยหลุดเด้อท่านผู้ชม จะไม่ค่อยหลุดนะคะนานๆทีถึงจะหลุดถ้าท่านผู้ชมเป็นท่านผู้ชมก็จะได้สู้มือเด้อจ้าเด้อจะไม่เสียเลยนะคะ แต่ว่ามันต้องใส่ทุนนะจ๊ะนะมันต้องใช้ทุน เยอะอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่จะเล่นก็คือต้อง ต้องยอมเสียมื้อใดเสีย ก็ต้องยอมเสียเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากคือได้นะคะ ก็คือว่าได้แล้วคือหยุดคุณไม่ต้องไปต่อนะคะถ้าวันไหนคุณได้แล้วคือหยุดคุณไม่ต้องไปต่อเด้อจ้าเด้อคุณจะบ่เสีย บ่แม่นว่าได้แล้วไปอีกไปอีกถ้าไปอีกคุณก็ต้อง เบิ่งว่า มันสิมาแนวใดเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางนี้เพราะว่า ย้ำเด้อจ้ะเด้อแนวทางเลขตารางนี่แอดมินย้ำทุกคลิป ทุกวิดีโอว่าได้แล้วคือหยุด เด้อจ้าเด้อ รอบแรกคุณต้องเล่นหน่อยกว่ารอบที่สองถ้ารอบแรกว่าเขาคุณต้องไปรอบที่สองคุณก็ต้องทบขึ้นทบขึ้นถ้าคุณเล่นรอบแรกหลายแล้วรอบที่สองคุณไปบ่ได้เด้อท่านผู้ชมมันก็ต้องใส่ทุนสูงขึ้นกว่าเก่านั่นแหม เข้าใจบ่ท่านผู้ชม เอาอย่าเว้าหลายมันสิผิดกฎทางช่อง YouTube เขาท่านผู้ชม เอาซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะบวกลบคูณหารกันเอา สำหรับแนวทางเข้ามา รวมทั้งเลขตารางนะจ๊ะเนาะก็คือ5วันติด5วันติดแล้วนะคะ ถ้าเข้า5มื้อติดนี่ แอดมินอยากให้ท่านผู้ชมระวังกันแน่เด้อจ้ะเด้อระวังกันด้วย เมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขก็เข้า3คู่ ปกติแตกเด้งบนล่างแล้วก็ VIP เข้า3ตัวแตก เมื่อนี้วันที่8เมษาแอดมินหน่อยอยากจะให้ท่านผู้ชมระมัดระวังแน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่าแนวทางตัวเลขนั้นมันเข้าหามือติดแล้วนะจ๊ะเนาะ5วันติดแล้ว แล้วก็เลขเด่น แอดมินได้เฮ็ดได้ เลขเด่น มาครบทั้ง6ตัวเลยเลขเด่นมาครบทั้ง6ตัวเลยแอดมินย่าน ฟังให้จบเด้อท่านผู้ชมแอดมินย่านเลขเด่น ไม่กอดคอกันมาเด้อจ้าเด้อ แอดมินย่านที่สุดคือเลขเด่นจะไม่กอดคอกันมา แต่ก็กอดคอกันมาบ่อยๆแต่แอดมินย่านที่สุดคือเลขเด่นไม่กอดคอกันมาเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเมื่อนี้เลขเด่น มาครบทั้ง6ตัวเลยเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกลัว เลขเด่นจะไม่กอดคอกันมาแต่สายวิ่งสายลูด วิ่งลูดได้เลย7และ8วิ่งลูดได้เลยสายวิ่งสายลูดจะวิ่งลูดออกนอกตารางได้เลย แต่เลขในตารางแอดมินกลัววันนี้คือ มันมาเด่นทั้งหมดเลยท่านผู้ชม อย่างที่สุดคือเลขเด่นบ่กอดคอกันมาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ ถ้าผู้ใดเชื่อแอดมินก็คือว่าหยุดไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้าเด้อ วางให้เป็นเพียงแนวทางวันนี้ถ้าท่านใดที่ฟังจบคลิป พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแอดมินก็จะบอกในคลิปทุกๆคลิปเนาะจ้ะเนาะมื้อใดแนวทางเป็นจั่งใดมื้อใดพร้อมลุยก็คือลุย บ่ได้ว่าหยังหลายเนาะจ้ะเนาะมื้อใดที่ว่าแนวทางตัวเลขมันมาแบบนี้แอดมินก็จะบอกในคลิปเด้อจ้าเด้อเอาก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วสนใจกาแฟเพื่อสุขภาพอุดหนุนแอดมินได้เลยนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพโมโนบำรุงสายตาเด้อจ้าเด้อโมโนบำรุงสายตานะคะ แอดมินท่านอยู่คือสูตรนี้ แล้วก็จะมีเขาชะงุ้มบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้ว ลองสั่งกาแฟเพื่อสุขภาพกับแอดมินหนูน้อยไปทานดูนะคะแล้วก็จะมีสบู่ล้างหน้าใบบัวบก อันนี้จะช่วยในเรื่อง สิวนะคะ แก้สิวลดสิวป้องกันสิวเกิดใหม่ทำให้สิวที่เกิดแล้วแห้งไวท่านใดที่ว่าเป็นสิวเด้อจ้าเด้อ ลองใช้สบู่ตัวนี้ดูนะคะตอนนี้ลูกสาวใส่อยู่เบิดไปก้อนหนึ่งแล้วก้อนที่สองเปิดใหม่ หน้าสิวยุบเด้อจ้าเด้อตอนนี้นะเขาขาว ก้อนเดียวก็เห็นผลแล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้สำหรับคุณแม่ท่านใดที่สนใจสบู่ล้างหน้านะคะสบู่ล้างหน้าสมุนไพรทองคำช่วยให้ใบหน้าขาวใสสว่างกระจ่างใสใบหน้าเต่งตึง สบู่ สมุนไพรทองคำเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่สมุนไพรทองคำนี่ก้อนละ240 บาทนะคะใบบัวบกก้อนละ180 บาท กาแฟนะจ๊ะเนาะสำหรับกาแฟ กล่องละ225 บาทนะคะสั่ง2กล่อง450 บาทส่งฟรีแบบโอนถ้าท่านใดเก็บเงินปลายทางแอดมินขอบวกเพิ่มเด้อจ้าเด้อถ้าสั่ง2ชิ้นขึ้นไปบ่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าสบู่ค่ะกันได้เด้อจ้าเด้อ แต่ถ้าสั่ง2ชิ้นขึ้นไปแอดมินหนูน้อยส่งฟรีแต่ขอเป็นแบบโอนนะคะถ้าเก็บเงินปลายทางก็ขอบวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ครีมทาฝ้านะคะครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะ ใช้เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ชุดละ150 บาท แล้วก็สบู่ ล้างหน้าถูตัวนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับสองตัวนี้จะเป็นล้างหน้าอย่างเดียวเด้อจ้าเด้อตัวนี้จะล้างหน้าถูตัวได้นะคะ สำหรับสีชมพูนี่จะเป็น กลิ่นโยเกิร์ตเด้อจ้าเด้อกลิ่นโยเกิร์ต ใช้ล้างหน้าถูตัวได้ ชมพูเร่งขาว ใส่ถุงตีฟองแบบนี้เด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่สั่งสบู่ไป1แพ็ค10ก้อน แอดมินหนูน้อยก็แถมถุงตีฟองแบบนี้ให้ อันละถุงเนาะจ้ะเนาะให้แพ็คละ1ถุง แอดมินแถมไปแล้วก็ใส่ตีฟองขยี้ขยี้ใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ได้เปลืองเด้อจ้ะเด้อฟองจะออกเยอะมาก ใส่ตีใส่ถุงนี่เด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ สนใจสบู่ล้างหน้าถูตัว แบบว่าขาวไว ขาวไวเด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่ล้างหน้าถูตัว จะเป็นกุนต้าทุกสีทุกสูตรนะคะ สูตรที่มีพร้อมส่งคือ ชมพูเร่งขาว น้ำนมข้าวสีขาว แล้วก็โสมขมิ้นสีเหลืองเด้อจ้าเด้อรอบส่งวันจันทร์นะคะ ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งไว้ตอนนี้ชมพูเร่งขาวมีแค่7แพ็คเด้อจ้าเด้อสำหรับชมพูเร่งขาวเมื่อวานนี้มา10แพ็ค กับน้ำนมขาวเป็น2แพ็ครวมเป็น12แพ็คเมื่อวานนี้ หมดแล้วเด้อท่านผู้ชมชมพูหมดแล้ว เหลือพร้อมส่งคือวันจันทร์ ชมพูนี้นะคะ วันจันทร์นี่ชมพู ได้มาแค่7แพ็ค หมดแล้วหมดเลยเด้อจ้าเด้อสำหรับชมพูเร่งขาวนี้ท่านใดที่จะเอา โทรสั่งล่วงหน้าไว้เลยนะคะ แอดมินส่งของวันจันทร์สูตรที่พร้อมส่งวันจันทร์ก็คือชมพูเร่งขาวน้ำนมข้าวแล้วก็โสมขมิ้น เอาสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทั้งร้านโทรเข้ามาสั่งจองได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ท่านใดที่ว่าแอดมินเว้าโดนโดนจากน้ำใดเสียหายดอกเหล็กนี่ ท่านใดที่บ่อยากฟังแอดมินเว้า แล้วก็บ่อยากฟังแอดมินโฆษณาขายของนะจ๊ะเนาะ เข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มฟรี ในกลุ่มแอดมินหน่อยก็ให้ฟรีคือกันเด้อจ้ะเด้อ ให้ฟรี ในกลุ่ม LINE member เพิ่มเพื่อนทักไลน์นะคะขอเข้ากลุ่มนะจ๊ะเนาะ บอกแอดมินหน่อยนะว่าขอเข้ากลุ่มบ่แม่นเพิ่มเพื่อนแล้วก็ หายไปเนาะจ้ะเนาะแอดมินเห็นหลายท่านที่ว่าเพิ่มเพื่อนเข้ามาแต่ว่าบ่ทักเข้ามาแอดมินไม่สามารถดึงเข้ากลุ่มได้นะคะเห็นอยู่เพิ่มเพื่อนแต่ว่าถ้าบ่ส่งสติกเกอร์บ่บอก แอดมินก็บ่สามารถดึงเข้ากลุ่มได้เด้อจ้ะเด้อ บ่รู้ว่าเพิ่มเพื่อนเพราะอิหยังก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่มเพื่อนมันเด้งอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่า มันจิ้มบ่ได้เด้อจ้ะเด้อมันจิ้มไม่ได้นอกจากจะส่งสติกเกอร์หรือสวัสดีเข้ามาก่อนมันถึงจะเด้งขึ้น ไลน์แอดมินถึงจะเชิญเข้าได้ ก็เห็นอยู่ว่าเพิ่มเพื่อนแต่ว่าแอดมินก็บ่สามารถจิ้มเข้าไปในหน้าไลน์ของคุณได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเพิ่มเพื่อนซื่อๆมันหาบ่พ้อท่านผู้ชมมันก็จะแจ้งว่าเพิ่มเพื่อนซื่อๆแล้วก็หาหน้าไลน์บ่พ้อเด้อจ้ะเด้อเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วแจ้งด้วยว่าขอเข้ากลุ่มไลน์ฟรีแอดมินหนูน้อยให้ฟรีในกลุ่มไลน์เด้อจ้ะเด้อแนวทางเลขฮานอยลาวรัฐบาลไทยในกลุ่มไลน์นะคะให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย เด้อจ้ะเด้อกลุ่มแอดมินหนูน้อยให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในกลุ่มนั้นแอดมินหนูน้อยก็เป็นคนดูแลเองเด้อจ้ะเด้อ เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่8เมษายน 2566 เลขในตารางนะคะ7 8 5 6 1 2นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น7และ8นะคะวิ่งรูด7นะคะ6ชุดเด่น75 71 76 85 81และ86นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมคือแอดมินได้บอกไว้ต้นคลิปเด้อจ้าเด้อวันนี้ เด่น6ตัว7 8 5 6 1 2เลขเด่นมากครบสู้โตเลยเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยกลัวมากคือวันนี้ ย่านเลขเด่นบกอดข้อกันมา เด้อจ้าเด้อย่านเลขเด่นบกอดข้อกันมาแต่สายวิ่งสายรูดจัดเลยเด้อจ้าเด้อสายวิ่งสายรูดจัดเลยเด่น7และ8เน้นวิ่ง7รูด7ระมัดระวังแน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่าเขาหามือติดแล้วเนาะจ้าเนาะ วันนี้เลขเด่นมาครบ7 8 5 6 1 2กลัวมากคือ เลขเด่นจะไม่กอดคอกันมาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ากะกอดข้อมาได้แต่ว่ากลัว เลขเด่นจะไม่กอดคอกันมาเนาะจ้ะเนาะสำหรับชุด3ตัว20คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่เด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ